สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกันวันนี้อีกนะคะ เป็นคลิปที่สองของอ่าผ้าคลุมไหล่และผ้าพันคอเนาะผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอวรดาจะยกมาให้ท่านนะคะ ผ้าคลุมไหล่วรดาลงไปสองวันที่แล้วนี่สวยสวยนะคะกับขายขายไปเกือบหมดแต่เหลือเท่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องให้ดูในคลิปนี้นะคะ เพราะวรดาเอามารวมกันแล้วนะคะ เพราะว่าผ้ามันหมดนะคะ ผ้ามันหมดมันหมดเหลือเท่านี้แล้วต้องรอของใหม่มาอีกแต่อันนี้วรดาเอามารวมคลิปให้ท่านแล้วนะคะ หากท่านอยากได้พื้นไหนก็ทักทายมานะคะ เราเอามารวมคลิปให้ท่านเลยนะคะ เพื่อให้ท่านได้เลือกสินค้ามันยังสวยทุกผืน แต่ว่ามันเหลือเท่านี้วรดาก็รวมคลิปให้ท่านนะคะถ้าท่านอยากได้นะคะ ท่านสนใจท่านก็ทักทายเข้ามานะคะ ท่านสนใจท่านอยากได้ผืนไหนทักทายมาเลย เราก็มีกิ่งพร้อมขายนะคะ เรามีกิ่งพร้อมขาย เรามีแบ่งปันให้ท่านนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีขายแท้แน่นอนนะคะ เราก็พร้อมที่จะส่งให้ท่านด้วย แต่ถ้าท่านคนไหนท่านใดจองสินค้าไว้ก็ตามด้วยนะคะ ว่าท่านจองอะไรไว้นะคะ เพราะวรดาลูกค้าหลายคนแต่วรดาจำได้ค่ะว่าท่านจอง แต่บางครั้งวรดาก็ไม่อยากโทรถามนะคะ เหมือนกับวรดาจะซู่ซี่นะคะ แต่ถ้าท่านไม่เอาเราก็จะเอาออกขายให้คนอื่นขอให้ติดตามและพูดคุยกับเราด้วย เพราะบางอย่างเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะเมื่อท่านโทรมาได้ ท่านก็ต้องโทรบอกเราได้นะคะ ว่ารับหรือไม่รับนะคะ ทุกอย่างเราให้เกียรติกันทุกคนนะคะ ที่ท่านเข้ามา ท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือที่ท่านตอบรับให้เราชัดเจนว่าเอาหรือไม่เอาเท่านั้น เราก็ขอบพระคุณท่านนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้างามๆวรดาจะยกผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมนะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขายอยู่เจ็ดเก้าเก้านะคะ หรือเก้าร้อยเรามายังยกให้ท่านอยู่ห้าร้อยห้าสิบทั้งๆที่สินค้าขึ้นมาแล้วสามสิบบาทนะคะ เราให้ท่านเหมือนเดิมห้าร้อยห้าสิบนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้างามๆเราจะสตาร์ทสีสวยๆเลยนะคะเอาโอเคขอสตาร์ทสีสวยๆไปเลยนะคะ สีครามสวยๆสดๆไปเลยนะคะ ให้ท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้วรดามาหลายผืนนะคะ แต่เหลือผืนนี้เท่านั้น มาหลายผืนนะคะ แต่วรดาเหลือเท่านี้จะยกให้ท่านเห็นไหมคะ ดูสวยค่ะ ดูลายดูเชิงนะคะ สินค้าดูลายดูเชิงเห็นไหมคะลายนี้ เราก็ให้ท่านห้าร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบสินค้ามีกิ่งพร้อมขายสินค้ามีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่าน สินค้าเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นแน่นอนค่ะ สินค้าเราไม่ตรงไอไม่โกหกนะคะ ตรงปกตลอดเวลานะคะ ห้าร้อยห้าสิบท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ วันนี้มีผืนเดียวเท่านี้ผืนอื่นๆขายไปแล้วมีเฉพาะคลิปนี้นะคะผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมผ้านิ่มนะคะ เราก็ยังแบ่งปันให้ท่านอยู่นะคะ ในราคามิตรภาพนะคะคือห้าร้อยห้าสิบนะคะ สินค้าสวยทุกผืนนะคะวรดาจะเอาสินค้าไว้ให้ท่านสวยงามแท้แน่นอนนะคะ ทักมานะคะวรดาจะเก็บสินค้าไว้อย่างดีเลยนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองวันนี้เรายกเลยนี่เอ้ยนี่นี่ยกเอาไปนิดได้ค่อยเอาให้เดี๋ยวงั้นค่ะ ผมเปิดตู้บไดค่าอันนั้น อ่าตัวนี้เป็นผืนที่สองนะคะผืนที่สองสีสวยลายงามนะคะ สีสวยลายงามมากท่านดูลายของเขานะคะสวยจริงๆลายนี้ทำยากๆมากๆนะคะตัวนี้นะคะ ทำยากมากๆแต่เราก็ให้ท่านอยู่นะคะห้าร้อยห้าสิบแล้วก็ยังแบ่งปันให้ท่านสุดๆๆนะคะสินค้าของเราทุกผืนทุกชิ้นทุกอันเราแบ่งปันให้เลยนะคะในราคามิตรภาพนะคะสวยสุดซึ้งนางสาวไทยห้าร้อยห้าสิบนะคะ ห้าร้อยห้าสิบแล้วก็ยังแบ่งปันให้ท่านเลยห้าร้อยห้าสิบนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านหน้าบ้านนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจากเจ็ดเก้าเก้าหรือเก้าร้อยให้ท่านห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ number สองนะคะให้ท่านดูในคลิปนะคะสินค้าของเราขายไปเรื่อยๆนะคะบางทีท่านก็เข้ามาไม่ทันเนาะ สวยทุกผืนนะคะท่านดูเลยค่ะผ้าทุกผืนสวยงามมาก ตอนนี้มาเป็น number สามนะคะ number สามนะคะอันนี้ก็สวยนะคะดูดูมีเชิงมีลายด้านในนะคะท่านดูเลยนะคะดูเชิงดูลายด้านในนะคะสวยสวยงามมากเราก็ยังแบ่งปันให้ท่านห้าร้อยห้าสิบนะคะทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะให้ท่านเลยห้าร้อยห้าสิบนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีจริงแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะเราก็ยังจัดแบ่งปันท่าน ห้าร้อยห้าสิบสินค้าเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะแบ่งปันไปเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบเนาะโอเคไหมสินค้าของเราทุกอย่างโอเคนะคะนี่ค่ะสวยงามมากนะคะโอเคนะคะสินค้าสวยงามจริงๆนะคะ มาอีกเป็นผืนที่สี่นะคะผืนที่สี่อันนี้ก็เป็นสีสดใสสีหวานเหมือนกันนะคะเราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะสีหวานสีสดใสท่านดูเลยนะคะดูผ้าของเรากว้างยาวกว้างยาวใหญ่จริงๆแล้วก็ยังแบ่งปันให้ท่านอยู่นะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ ทั้งๆที่สินค้าขึ้นผืนละสามสิบบาทแต่วรดาก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะคะจนกว่าที่เราจะยืนไม่ได้เราก็จึงจะขอปรับนะคะตอนนี้ก็ยังยกให้ท่านห้าร้อยห้าสิบนะคะอันนี้ number สี่นะคะ number สี่แบ่งปันกันไปนะคะ สินค้าอันไหนสวยๆนะคะท่านก็รับไปไว้ฝากไว้ต้อนช่วงปีใหม่ได้เลยนะคะ number สี่ ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะทุกผืนนี่ค่ะงามมากเนื้อของเขาสวยนะคะเนื้อของเขาสวยดีนะคะ สวยดีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะเป็นผ้าคามทอมือจังหวัดสกลนครนะคะ ต่อมาอีกเป็นผืนที่ห้านะคะตัวนี้ก็สวยนะคะ ผืนที่ห้าอันนี้เป็นสีส้มนะคะอมโอรสงามท่านดูเชิงดูลายเขาเห็นไหมคะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะเราก็แบ่งปันให้ท่านห้าร้ ร้อยห้าสิบ วันนี้สินค้าทุกอย่างเราสวยทุกผืนแต่แค่แล้วเอามารวมคลิป เอามารวมคลิปเท่าที่ผืนที่มีนะคะ เพราะว่าหลายผืนเราก็ขายไปแล้ว เราก็เอามารวมผืนที่มีนะคะ ผืนที่มีให้ท่านดู อี พี ไหนท่านดู number นั้นนะคะ แต่ละ อี พี ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะยก number ไม่เหมือนกันให้ท่านดู อี พี เป็นหลักนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number ห้านะจ๊ะ ตัวนี้ อี พี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าสวยค่ะ ดูผ้าดูเชิงดูลายของเขาสวยนะคะ แต่ละ อี พี จะจะเอาไม่เหมือนกันนะคะ โอ้โอ้อะไรมาเกาะวะออกมาได้ไง อันนี้ number ห้านะคะ อันนี้ number ห้านะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ number ห้านะคะ ตัวนี้ เบอร์หกนะคะ ตัวนี้ทั้งหมดมาสี่ผืนนะคะ แต่เหลือสองผืนเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ท่านดูเลยนะคะ ดูผ้าใหญ่ยาวกว้างนะคะ หายากมากลายแบบนี้ หายากมากวรดาก็ให้ท่านอยู่นะคะ ท่านดูลายนะคะ สวยจริงๆนะคะ ให้ท่านห้าร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้ number หกนะคะ number หกเราพิเศษให้ท่านเลย number หกพิเศษสุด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 นะคะ number หกนะคะห้าร้อยห้าสิบท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ผ้ามีจำนวนจำกัดแน่นอน ดูเนื้อผ้าดูเชิงดูสวยงามมากนะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็น number เจ็ดนะคะ ตัวนี้ number เจ็ดเนาะ number เจ็ดนี่ก็สวยโอเคไหมสินค้าท่านดูเชิงดูลายนะคะนี่ค่ะ ดูลายของเขานะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะวรดาก็ให้ท่านนะคะ เพียงห้าร้อยห้าสิบ number เจ็ดวันนี้สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านราคามิตรภาพนะคะ ทุกผืนทุกชิ้นมีกิ่งพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ number เจ็ด สินค้าของเราทุกอย่างตรงหน้าปกเลยนะคะ วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านงาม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 นะคะ สวยนะคะ แปดอันนี้เรามีอยู่ผืนเดียวนะคะ เพราะว่าทุกผืนเอามาขายหมดแล้วเหลือผืนเดียวเหลือผืนเดียวผ้าทอไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณแม่ท่านบอกว่าคนทอไม่อยู่ คนทอไม่ว่างหรือคนทอยุ่งงานเนี่ยค่ะ สวยนะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขายผืนละเก้าร้อยแต่เรายังมีให้ท่านนะคะ เรายังมีให้ท่านแบ่งปันท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะ number แปด วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ สินค้าของเราโอเค มีกิ่งพร้อมขาย number แปดเนื้อละเอียดงามมากๆนะคะ สวยๆนะคะ งามมากๆ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบดูเชิงดูลายดูผ้าสวยค่ะสวย ผ้าทุกผืนงามมีน้ำหนักโอเคนะคะ สวยค่ะ มาตัวนี้นะคะวรดามีอยู่ผืนหนึ่งก็จะมายกแบ่งปันท่านนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมเหมือนกันแต่เป็นลายสายฝนนะคะ ท่านดูนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่สองตะกอนะคะสี่ตะกอแน่นอนสี่ตะกอเนื้อนิ่ม จากผืนละห้าร้อยเก้าสิบเราก็มาแบ่งปันลดนะคะห้าร้อยบาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ คลุมไหล่สายฝนนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ผ้าของวรดารับรอง number one นะคะ ผ้านิ่มแน่นอนนะคะ เราก็ยกให้ท่านนะคะ ผืนนี้ number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number เก้ามีอาจมันพูดอาจจะมีมาอีกนะคะ ลายนี้ถ้าท่านอยากได้หลายผืนโอเคไหมคะ เราให้ท่านห้าร้อยบาทจ้า เห็นไหมคะลายสายฝนเขางามเขามีเอกลักษณ์ของเขานะคะ สวยค่ะ แบบนี้ก็คือลงไปหมดเลย ลงมันก็จะยับนะคะ ยับเราก็จะต้องมาทำใหม่นะคะนะเราก็ต้องมาวางใหม่ ถ้างั้นผ้าเราก็จะเสียหมดนะคะ เราต้องวางให้เป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่วางผ้าทิ้งนะคะ เราจะวางให้เป็นระเบียบแบบนี้นะคะ ผ้ามันถึงจะไม่ยับนะคะ ผ้าของเรานะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ อันนี้มีผืนเดียว อันนี้ก็เป็นผ้าคามสี่ตะกอแต่ย้อมเปลือกไม้นะคะ นี่ค่ะ ท่านดู ลายลูกแก้วอย่างดีเลยนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะ อันนี้ แปดสิบคูณสองเมตร แต่ตัวนี้เป็นสองเมตร กว่าเหมือนกันแต่กว่านิดหน่อย แม่ท่านฝากมาหลายหลายนานแล้ว แต่ว่ามีละฝากมาหลายพื้นค่ะ ขอโทษ ฝากมาหลายพื้น แต่วรดาขายไปแล้วนะคะ เหลือพื้นเดียวเนี่ยวรดาแบ่งปันท่านนะคะ ตัวนี้สี่ร้อยบาท ไม่ได้กำไรนะคะ แต่แบ่งปันอยากขายให้หมดเพราะว่าแม่ท่านฝากไว้หลายผืนนะคะนี่ค่ะ สวยสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นสินค้างานฝากนะคะ ตัวนี้ สินค้างานฝากนะคะผืนสุดท้ายนะคะ เราให้ท่านนะคะ number สิบ ผืนสุดท้ายงานฝากนะคะ number สิบ สี่ร้อยบาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสี่ร้อยบาทงานฝากนะคะ โอเคไหมสินค้าของเราโอเค สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ขอให้ท่านต้องการจริงๆ ท่านมาพูดกับเราจริงๆ ท่านตอบรับเราจริงๆ ชัดเจนเราก็จะเก็บไว้ให้นะคะ บางคนคุณแม่ก็บอกว่าเออลูกไม่อยู่ หรือว่าทำไม่เป็นรอลูกมาก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเรารอได้ แต่ให้คุยกันชัดเจนเท่านั้นนะคะวรดาก็ ทำในสิ่งที่เราคุยกันนะคะ คือเก็บไว้ให้รอจนกว่าท่านจะโอนมาเท่านั้น เพราะว่าเราคุยกันแล้วเราเข้าใจไม่มีปัญหา แล้วท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะได้สินค้าพื้นอื่นได้ผืนนั้นแน่นอน เราจัดให้ท่านเลย เราจะไม่เปลี่ยนสินค้านะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาวรดานะคะ